วันนี้กับผมนายณัฐดนัยศรีเมืองนะครับ ผมเป็นตัวแทนของเพจ kradanbogboon หล่อพระ ในโครงการถวายพระสิวลี เก้าสิบเก้า วัด หนึ่งร้อยสิบเอ็ด กอง วันนี้ได้มาถวายณวัดบางไกรนอกจังหวัดนนทบุรีนะครับผม ชื่อเจ้าภาพของกองนี้ก็คือคุณจิรานุวัฒน์สิริสุนทรินนะครับผม และเจ้าภาพร่วม หนึ่งร้อยสิบเอ็ด กองขอสาธุรับบุญร่วมกันนะครับ เดี๋ยวให้หลวงพ่อให้พรกรวดน้ำพร้อมกันนะครับ
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกาปติอิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชตระโสยถาสพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโคนัสตุมาเตภวตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลังใจสิทธินังลาภาสุติภาพยังสุขังพลังสิริอายุตวันโนจะโภคังวุติยสวัตวัสสาจายุสุทิติภวันตุเตวตุสาพมังคลังคันตุเทวตาสัพพพุทธานุภาวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพมังคลังคันตุสัพเทวตาสัพพธรรมานุภาวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพมังคลังคันตุสัพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
สาธุรับบุญร่วมกันนะครับ
สิวลีสมาเทโรยัคขาเทวะวิชิโตสุรโหยะตุมังมุสัพพทา